สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้นะครับ เราไปติดตามยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กันนะครับ 12 คลิปอัปโหลดยอดนิยม ข้อมูลวันที่ 11 ธันวาคม 2563 ระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมา จนมาถึงยอดวิวณปัจจุบันนี้ คลิปยอดนิยมของลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ มียอดวิวสูงขึ้นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ลุงพลลงสระว่ายน้ำครั้งแรกนะครับ ไอซ์สารวัตรแอนนัทชิว ยอดวิวปัจจุบัน 392,734 ครั้ง ยอดไลค์ 19,000 ไลค์ คลิปต่อมานะครับ เพลง FC ลุงพล แฮชแท็กป้าแต๋นถ่ายนะครับ ยอดวิว 454,383 ครั้ง ยอดไลค์ 28,000 ไลค์ คลิปต่อมา กินข้าวเย็นที่บ้านลุงพล ยอดวิว 473,055 ครั้ง ยอดไลค์ 2,500 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลติวเพลง จากใจลุงพลให้ป้าแต๋นร้อง ยอดวิว 481,162 ครั้ง ยอดไลค์ 28,000 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลร้องเพลงในรถ แฮชแท็กป้าแต๋นถ่าย ยอดวิว 529,996 ครั้ง ยอดไลค์ 30,000 ไลค์ คลิปต่อมา 1 วันกับลูกชาย แฮชแท็กป้าแต๋นถ่าย ยอดวิว 557,214 ครั้ง ยอดไลค์ 25,000 ไลค์ อะไรจะขนาดนั้นครับ คลิปต่อมา เมื่อลูกคนโตไม่อยู่บ้าน แฮชแท็กป้าแต๋นตรวจหวยนะครับ ยอดวิว 587,913 ครั้ง ยอดไลค์ 14,000 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลป้าแต๋นพาชมบ้าน บรรยากาศยามเช้า ยอดวิว 747,272 ครั้ง ยอดไลค์ 34,000 ไลค์ คลิปต่อมา สิ่งเดียวที่อ้ายขอ ลุงพล featuring หนุ่มทัศนชัย แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 816,482 ครั้ง ยอดไลค์ 42,000 ไลค์ คลิปต่อมา เมื่อป้าแต๋นชวนลุงพลเข้าห้องน้ำ แฮชแท็กป้าแต๋นไม่ได้ถ่าย ยอดวิว 888,233 ครั้ง ยอดไลค์ 31,000 ไลค์ คลิปต่อมาความจริงในใจ ลุงพล ชัยพลวิภา ยอดวิว 959,913 ครั้ง ยอดไลค์ 47,000 ไลค์ คลิปต่อมา คลิปยอดฮิต ลุงพลกินข้าวเช้า แฮชแท็กป้าแต๋นถ่าย พร้อมเล่าบรรยากาศ ภายในสวนหลังบ้าน ยอดวิว 2,005,953 ครั้ง ยอดไลค์ 73,000 ไลค์ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นครับ FC ทุกท่าน แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จาก1เดือนนะครับ คลิปก่อน ที่เคยนำเสนอยอดวิวของคลิปวิดีโอที่เกินแสนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ ความแตกต่างเทียบกันไม่ติดเลยครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ยัง ไม่ได้ติดตามนะครับ จากคลิปเดิมนะครับ ลองย้อนกลับไปดูครับ ความนิยมของลุงพลป้าแต๋นยังไม่เสื่อมคลายนะครับในวันนี้ สำหรับ เพื่อนๆ FC ผู้สนใจ แฟนเพลงของลุงพลป้าแต๋น คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าในวันข้างหน้ายอดวิวของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่จะมีแนวทาง ไปทิศทางใด การจัดอันดับของโลกจะขยับขึ้นไปหรือไม่ และในขณะนี้ การจัดลำดับ ของประเทศไทย ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ สรุปแล้วมีจำนวนผู้ติดตามทั้งหมดนะครับ 325,000 คน ยอดวิวรวมทั้งหมด 25,830,000 คน จากอันดับทั่วโลกเป็นลำดับที่ 81,797 และอันดับในประเทศไทยเป็นลำดับที่ 1,967 นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ